วันนี้ที่อาคาร 606 สำนักพระราชวัง สนามเสือป่า เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร นายไพศาล ล้อมทอง อธิบดีกรมกิจการพิเศษ สำนักพระราชวัง พร้อมด้วยข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ จากสำนักพระราชวัง สำนักงานราชองครักษ์ประจำพระองค์ กองบัญชาการทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ กองบัญชาการนายตำรวจราชองครักษ์ประจำพระองค์ พร้อมใจร่วมบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อเป็นแบบอย่างของข้าราชการที่ดี ตามพระราชดำริ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่มีพระราชประสงค์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า มีจิตสาธารณะ เสียสละ อุทิศตน ช่วยเหลือและทำความดีเพื่อส่วนรวม โดยไม่หวังผลตอบแทน โดยมีสถาบันพยาธิวิทยา ศูนย์อำนวยการแพทย์พระมงกุฎเกล้า กรมแพทย์ทหารบก เป็นหน่วยบริการในการรับบริจาคโลหิต ซึ่งในวันนี้มีข้าราชบริพารผ่านการคัดกรอง ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน 168 คน ได้โลหิตรวม 75,600 ซีซี ทั้งนี้โลหิตที่ได้รับบริจาคจะนำไปเก็บเป็นโลหิตสำรองสำหรับใช้รักษาพยาบาลแก่ผู้ป่วยต่อไป